สวัสดีครับนี่มาดู
เหรอ
ลุง
นวัตกรรมใหม่ของคูโบ
เอ
ว่าไงว่าไง
ต้า
เอ
นี่รถไถรถ
เสียงดังฟังชัด
มีอะไรมีอะไร
ดำนานะครับไม่ต้องใช้คนขับ
วันนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิมโทรมาก็คือว่าจะให้มาฉีดฮอร์โมนหน่อยฉีดฮอร์โมนที่หน้าข้านี่แหละเอออาการมันเริ่มออกแล้วเหมือนทุกปีเหมือนทุกปีแหละ
อันนี้ครับอยู่กับคูโบต้าฟาร์มนะครับนี่ ครับดูการสาธิตนะครับ
เออ
แล้วยังไงเนี่ยจะเอาคนไปฉีดหรือว่าไง
นี่เมื่อกี้ก็จะเป็นรถไถนะครับรถไถโรยปุ๋ยแล้วก็จะเป็นรถดำนา
ก็เอาคนไปฉีดสัก 10คนเหมือนเดิมนะ 10คน3วันอ่ะเหมือนเดิมเออ
ตัวนี้ ไม่ต้องใช้คนขับใช้รีโมทเลยครับ
โอ้ย จะหาได้จากไหนตั้ง 10 คน
พัฒนานะครับ
อ้าวเอาสัก 5คนมีไหม
เป็นการพัฒนาที่ล้ำมากนะครับ
ตอนเนี้ยฉันไม่ว่างหรอก
อ้าว
ฉันเองก็ยังไม่ได้ฉีดเลย
นี่อยู่กับคูโบต้าฟาร์มครับ
อ้าว
นี่ชลบุรี
ลูกน้องฉันนะมันลากลับบ้าน
โอ้
นี่ยังไม่มาเลยไม่รู้ปีนี้เนี่ย
นี่ก็ กิจกรรมนะครับกิจกรรมของคูโบต้า
ฉันจะได้ฉีดไหมยังไม่รู้เลย
อ้าว
หรือว่าฉันต้องไปฉีดเองหรือเปล่ายังไม่รู้นะเนี่ย
ฟาร์ม ตอนนี้ เขากำลังมีโดรนครับ
อ้าวแล้วกันอ้าวแล้วทำยังไงเนี่ย
แล้วตั้ง 10คนจะหาที่ไหนให้
โดรนก็จอดไว้อยู่ 4 ลำ 5 ลำ
เออมาหน่อยไม่ได้เลย
โอเคแค่นี้แหละฉันรีบ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวดูกัน
โอ้อะไรแล้วทำไมมันไปไหนหมดแล้วคน
ว่าเขาจะ มีอะไรให้เราได้รับชมนะครับกับ
ทำยังไงดีเนี่ยฮะช่วยฉันหน่อยดิมาช่วยฉันหน่อยโอ้เยอะแยะทุกคนไม่มาเหรออ้าวตายแล้วโอ้นี่สุดลูกหูลูกตาข้าจะฉีดยังไงล่ะเนี่ยเออทำยังไงเนี่ยคนเอ้ยคนมันหายไปไหนหมดเนี่ยตายแล้วมันทำยังไงแล้วเนี่ยเอ้ยทำยังไงแล้วเนี่ย
เครื่องจักรใน นี่เดี๋ยวดูครับ
โอ้ยพ่อ พ่อไม่ต้องบ่นไม่ต้องบ่น
อ่ะ
และก็ไม่ต้องไปจ้างใครอีกด้วย
เอาไม่ต้องเหรอ
ตอนเนี้ยฉันเรียกอะไรกันไหม
เรียกอะไรเสียง
เลย
มาแล้วครับ
แปลกๆ
พ่อ
โอ้ เดี๋ยวหนึ่งลำสองลำ
โดรนครับวิ่งมาแล้ว
สามลำสี่ลำห้าลำโอ้โอ้โอ้มันใหญ่โตมันแค่อย่างนี้เดี๋ยว
ตัวนี้ก็จะเป็นหว่านปุ๋ยแล้วก็
เฮ้ย
นี่
โอ้ฉีดแล้วฉีดแล้วอุ้ยจะไวมากเลยเดี๋ยวนะ
ปุ๋ยทางใบหรือว่ายาฆ่าแมลงได้
ถ้าฉีดเนี่ยไม่ทันนะไม่ทันไม่ทันนะ
ปุ๋ยเม็ดก็พ่นได้นะครับตัวนี้
อุ้ยฉีดไวมากอย่างนี้มันได้กี่ไร่
โอ้โหมาเป็นฝูงครับ
พ่อก็โดรนพวกเนี้ยนะ
นี่ครับ
วันหนึ่งอ่ะได้เป็นร้อยไร่เลยนะพ่อ
ดูครับดูครับนี
ถ้าฟังไม่ผิดร้อยไร่
่
ร้อยไร่
โอ้ยสุดยอดโอ้สุดยอดโอ้สุดยอดนวัตกรรมโอ้สุดยอดเลยเอ้ยดีละเออเสร็จข้าละเออบางครั้งโทรไปก็ชอบที่ของข้าไม่มาฉีดให้เอ้ยเอาเบอร์ซะเลย่หลังจากนี้ข้าจะใช้โดรนแล้วเสร็จข้าแล้ว
เจ๋วไหมครับ นี่นวัตกรรมใหม่ๆเลยครับ กับผลิตภัณฑ์ของคูโบต้านะครับ นี ถือว่าอยู่คู่เกษตรกรไทยนะครับ
นี่พ่อ จากนี้ไปนะพ่อไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยพ่อไม่ต้องไปจ้างใครทำ
อ่ะ
นี่ครับทันสมัยครับ
แล้วเพราะเจ้าโดรนเครื่องนี้สามารถทำได้เองแบบอัตโนมัติพ่อ
ทุกวันนี้ก็ แรงงานคนก็จะหายากนะครับ
และทีเนี้ย
อ่ะ
ร่างกายพ่อจะมีสุขภาพที่ดีด้วยเพราะว่าพ่อไม่ต้องเอาตัวเองนะไปอยู่กับสารเคมีพวกนั้น
นี่ครับมี ดินโอ้โห ลงฝุ่น ตลบเลยครับพี่น้อง
เออก็ว่าอยู่ช่วงนี้หายใจติดติดขัดขัดนะเจ็บออแอดเจ็บเข้าเจ็บคอเจ็บ
โอ้โห นี่ แถวบ้านยังไม่มีนะครับนี่เดี๋ยวเอาไปก่อนเขานี่ล้ำ
อ่ะ
ปล่อยให้ฉันน่ะจัดการไร่ของเราเองดีกว่าปล่อยให้
มากเลยครับ สุดจัด
อ่ะ
โดรนมันทำงานเองส่วนเราอ่ะ
ดูครับลงลงลงครับ
ไปหาอะไรกินกันดีกว่าพ่อ
โอ้โห
หาอะไรกินเออเรื่องกินเป็นเรื่องถนัดของพ่อเลย
ใช่
นั่นลงจอดแล้วครับลงจอดแล้ว
เออ คือความอร่อยอะไรเอ้ยฝากด้วยนะจุดโดรนโดรนโอ้ยตั้ง
โดรนครับ
โดรนพ่อ
ห้าลำ
เอายังไอ้ลำเอาลำสุดท้ายลง
เอ้ยมาเป็นกองทัพเลยเอ้ยสุดยอดสุดยอดเอ้ยแม่ลูกพ่อเท่จริงๆเลย
แบบนิ่มๆนะครับนี่ใช้รีโมทเลยนะตัวนี้ จะเป็นรีโมทบังคับนะครับคนก็ไม่ต้องไปอยู่ตากแดดตากฝนนะครับ ปล่อยให้โดรนทำงาน กลางแจ้งได้เลย นะครับนี่เป็นนวัตกรรมที่
เช้าที่ สดใสจริงเลยโอ้ยเช้าที่สดใสกับรวงข้าวที่สดสวยสีสวยทองนี้แล้วเนาะ
น่าสนใจนะครับสำหรับโดรน นี่รถไถรถดำนาก็
นี่แหละคือสิ่งที่เกษตรกรเราต้องการนะสวยๆอย่างนี้เนี่ยเกี่ยวให้หมดเลย
นี่ตัวนี้ก็ ไม่ต้องใช้คนขับแล้ว นี่แจ๋ว
ว่าแต่แมนลูกพ่อ
ครับผม
นี่เราก็มาด้วยกันสัปดาห์ที่แล้วเดือนที่แล้วนี่ก็เอาของเซอร์ไพรส์ให้พ่อดูแล้วเนี่ยจะเกี่ยวข้าวมีอะไรเซอร์ไพรส์พ่ออีก
อ๋อนี่ก็มาดูรถเกี่ยวข้าวครับรถเกี่ยวข้าว แต่ไม่มีข้าวให้เกี่ยวครับแต่ว่าเขาสาธิต
พ่อได้ยินอะไรไหมได้ยินอะไรไหม
เสียงอะไร
นะครับการเก็บเกี่ยวให้เราดู
นู่นนู่นนู่นพ่อนู่นนู่น
โอ้
ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่เลยนะครับนี่รุ่นใหม่ของคูโบต้า
ไอ้นี่มันอะไรนี่ของใครไม่ใช่ของพ่อ
ของเพื่อนผมเองพ่อ
นี่
โอ้ สุดยอดเลยนี่ไอ้นี่เขาเรียกรถเกี่ยวนวดข้าว
นี่ครับ
เจ้าเนี่ยเรียกว่ารถเกี่ยวนวดข้าวอัตโนมัติพ่อ
รุ่นใหม่เลยครับรุ่นใหม่
โอ้
เกี่ยวอัตโนมัติเกี่ยวต่อเนื่องแบบไม่มีพักเพียงแค่พ่อเนี่ยไปนั่งอยู่บนรถเฉยๆพวงมาลัยไม่ต้องจับนะปล่อยมันเอง
ดีดี อ่ะ ไม่ต้องจับ
โอ
เดี๋ยวมันจะทำงานแบบอัตโนมัติพ่อ
้
โอ้ก็ว่าอยู่นั่นเพื่อนเองไงแม่นะโอ้ยกอดอกเท่โอ้ยพวงมาลัย
ไม่ต้องใช้คนขับครับนี่
มีจับพวงมาลัยด้วยโอ้ยสุดยอดไปเลย
ขับเองอะไรเองเลยครับนี่
ไอ้อย่างนี้แล้วข้าก็รับงานเพิ่มได้ดิสบายสบายเลย
โอ้โหสุดจัดครับนี่
สบายสบายเลยพ่อ
ตัวนี้ โอ้นี่ไอตัว เท่าไหร่
แต่ทีเนี้ยพ่อ
อ่ะ
เจ้ารถคันนี้ตัวหัวเกี่ยวข้าวเนี่ย
200รุ่นใหม่เลยครับนี่ รุ่นใหม่ไฮเทคเลยครับตัวนี้
ยังไม่สามารถรับรู้ได้ว่าอะไรคือต้นข้าวอะไรคือรวงข้าว
โอ้น่าจะมี
แต่วิธีการแก้ง่ายๆมากเลยพ่อเพียงแค่พ่อเนี่ย
โอ้โหตัวนี้สุดล้ำเลยครับสุดล้ำเลย
ไปนั่งอยู่บนรถคันนั้น
อ่าฮะ
ปรับระดับมันเล็กน้อยบอกมันให้มันรู้ว่าอะไรคือต้นข้าวอะไรคือ
เออ
นี่
รวงข้าว
เออ
พอปรับระดับเสร็จปุ๊บพ่อปล่อยมือ
ปล่อยมือเลย
ดูครับ
ปล่อยมือเลยแล้วเดี๋ยวเนี่ยมันจะทำงานแบบอัตโนมัติแบบนี้พ่อ
เออ โอ้ โหมันจ้าบไปเลยมันสุดยอดนวัตกรรมมันแบบสุดคำบรรยายไม่รู้จะทำอะไรมาพูดมัน
ขับแบบ
สุดยอดเลยแม่
สบายๆเลยครับนี่ปล่อยมือขับได้เลยครับใช้
โอ้สุดยอดสุดยอด
โอ้โหใช้ระบบ
เป็นไงพ่อ
แล้วถ้าเกิด
สุดยอด
ข้าอยากได้แล้วถ้าเกิดข้าอยากได้ที่เองเอามาให้ข้าดู
อันนี้รุ่นใหม่เลยนี่ อันนี้ตัวรุ่นใหม่เลยครับนี่รุ่นใหม่
พ่ออยากจะได้พวกนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
นี่แต่ยังไม่ออกสู่ตลาดนะครับยังไม่ออกสู่ตลาดคันนี้
ถ้าพ่ออยากจะได้แล้วก็ ผมดูตรงเนี่ยไร่พ่อก็มีเป็นร้อยล้านไร่
ใช่
ร้อยล้านไร่แล้วพ่อเนี่ยก็ดูมีเครดิตที่ดีนะ
นี่คูโบต้าครับ
ถ้าพ่อมีเครดิตที่ดีแล้วก็พ่อลองติดต่อ SKL ไหม
นี่ตรงนี้เนื้อที่ก็น่าจะเป็น
S S อะไรนะ
หลายร้อยไร่นะครับนี่สำหรับคูโบต้าฟาร์ม
SKL สยามคูโบต้าลิสซิ่งพ่อ
นะครับเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเกษตรกรไทยนะครับ
SKL
นี่ท่านที่สนใจนะครับแวะเวียนมาดูงานได้นะครับ
เพราะว่าสยามคูโบต้าลิสซิ่งเนี่ยน่าจะช่วยพ่อเรื่องนี้ได้อยู่นะ
จัดการให้เสร็จสรรพเลย
นี่เขาเปิดให้เข้ามา
เสร็จสรรพเลย
โอ้
ศึกษาดูงานนะครับ
ยังไม่หมดแค่นี้นะพ่อเพราะเทคโนโลยีที่ฉันเอามานำเสนอพ่อทุกอย่างเนี่ย
สำหรับ การปลูกอ้อยหรือว่าปลูกมัน หรือว่าปลูกหญ้านะครับ
ล้วนแล้วเนี่ยทุกอย่างนะล้วนแล้ว ยังคงใช้น้ำมันอยู่พ่อ
นี่ มีให้ดูหมดเลยนะครับว่าการปลูก
อ้าวเหรออ่ะ
เพราะเกษตรกรจากนี้ไปเราต้องทำการเกษตรแบบรักโลก
การอะไรยังไงก็นี่มาศึกษาเรียนรู้ได้เลยนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับเป็น
อ๋อใช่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 
ไม่ปล่อยมลพิษเหมือนแทรกเตอร์ไฟฟ้า
ประโยชน์กับ เกษตรกรหรือว่า
ข้าฟังไม่ผิดแท็กเตอร์ไฟฟ้า
ทุกท่านเลยนะครับ
แทรกเตอร์ไฟฟ้า
อ้าวแล้วข้าจะไปดูที่ไหนไอ้เจ้าแท็กเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย
นี่
อยากจะดูไหมแทรกเตอร์
เออ
มี
ไฟฟ้านั้นน่ะ
อยากดูอยาก
แทรกเตอร์ไฟฟ้าด้วยครับไม่ใช้น้ำมันด้วย
ง่ายมากเลยพ่อเพียงแค่พ่อมาที่นี่ครับคูโบต้าฟาร์มเพราะตอนนี้งานคูโบต้าฟาร์มนั้นมีงานโชว์เทคโนโลยีเกษตรสุดล้ำอยู่พ่อ
นี่ นะครับ
อ่า
กับงานที่มีชื่อว่าคูโบต้าฟาร์ม
ยอดครับสุดยอด
AgTech Possibility
นี่
อืมนะ
ตอนนี้พ่อพร้อมไปดูงานยังครับ
ไปพ่อเป่าพ่อพร้อมแล้ว
ถ้าพ่อพร้อมแล้วผมก็พร้อมแล้วแล้วพวกท่านล่ะพร้อมไปดูงานกันไหมครับ
พร้อมกันยังนะ
พร้อมไปดูงานกันยังคร
พร้อมัยัง
บ ถ้าพวกท่านพร้อมแล้วเรามานับเขาดาวกันดีกว่าพ่อ
อ่า ห้า
4 3 2 1 ไปกันเลย
เอ้ยรอด้วยเออแข้งขาไม่ค่อยดีโอ้ โอ้อยาก
โน่นะครับไม่มีคนขับ แต่นี้ก็ ใช้คนขับด้วยแล้วก็ไม่ใช้คนขับ ก็ได้นะครับ อุ้ยนุ่มมาแล้วครับนี่ คันนี้ล้ำสุดครับนี่ โอ้นี่เกษตรกรไทยเรานี่พัฒนาไปขึ้นเยอะเลยนะครับนี่ ดูครับดู นี่
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับโชว์ของเราด้วยค่ะ
แจ๋ว นี่ครับเป็นรถรุ่นใหม่นะครับรถรุ่นใหม่เลยครับ
และต้องขอขอบคุณทีมคูโบต้าฟาร์มด้วยนะคะกับโชว์ที่เรียกว่าสมบทบาทจริงๆค่ะ
โน่นรถเกี่ยวนะครับนี่เปิดตัวครั้งแรกเลยนะครับ นี่
สวัสดีพี่ๆเกษตรกรทุกท่านนะคะรวมถึงแขกผู้มีเกียรติด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่งานคูโบต้าฟาร์ม AgTech Possibility ค่ะ กับดิฉันโบนัสสมบัติไทยเหรียญทองค่ะ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมากๆนะคะ
มีทุกรุ่นนะครับ
ที่ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ
มีตั้งแต่รุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นกลาง
ซึ่งครั้งนี้นะคะเป็นครั้งแรกที่คูโบต้าฟาร์มของเรา
นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็น
อยากจะพาทุกท่านมาเปิดประสบการณ์
เครื่องจักรที่
เปิดมุมมองเกษตรอัจฉริยะนะคะแล้วก็ส่งเสริมให้เกิดการทำการเกษตร
อึดและทนนะครับอึดและทน สำหรับคูโบต้านี่ก็ถือว่า
แบบที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่ความยั่งยืนมากยิ่งขึ้นค่ะ
คนไทยเราก็ใช้กันเกือบทุกครัวเรือนแล้วนะครับ
และครั้งนี้นะคะเรามาในชื่อตอนที่ว่า
ตั้งแต่
Sustainable Agriculture พลิกโฉมเกษตรกรรมสู่ความยั่งยืนค่ะ
เครื่องสูบเดียวนะครับจนมาถึงนี่ รถไถ
ซึ่งพี่ๆนะคะก็ได้เห็นจากการแสดงเมื่อสักครู่นั่นเองค่ะ
รุ่นใหญ่นะครับรุ่นใหญ่
แต่ว่าโชว์ของเรานะคะเป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้น
นี่ก็ มีรถดำนามีรถไถเล็กนะครับเอาไว้ไถร่องอ้อย
วันนี้เรามีกิจกรรมมากมายรอพี่ๆอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงฟอรัมนะคะเสวนาถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการเกษตรวันนี้มาในหัวข้อ Rice for Tomorrow ปลูกข้าวสู้วิกฤตค่ะ
นะครับร่องอ้อยตัวนี้ ก็จะเป็น ใหญ่ขึ้นมาครับแต่ยังไม่ใหญ่สุด นะครับตัวนี้
และในช่วงบ่ายนะคะเราจะมีเวิร์กช็อปให้พี่ๆได้ลงมือปฏิบัติจริงแบบตัวจริงเรื่องข้าวตลอดทั้งวันอีกด้วยค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะขอเรียนเชิญพี่ๆเดินกลับไปยังอาคารเกษตรวิวัฒน์นะคะเพื่อเข้าร่วมฟังฟอรัมค่ะ
นี่วันนี้ก็มีโอกาสนะครับมาถ่ายทำให้ พี่น้องนะครับ ชาวเกษตรกรของเรา ที่สนใจนะครับกับ แบรนด์ของคูโบต้านะครับ
แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่เราพบกันด้านในค่ะ
ไม่ผิดหวังเลยนะครับสำหรับแบรนด์นี้นะครับ อะไหล่การ
เรียนเชิญเลยค่ะ
อะไหล่ทุกชนิดก็มีนะครับมีอะไหล่
เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ทีมคูโบต้าฟาร์มนะคะ คอยแนะนำอยู่ เรียนเชิญเลยค่ะ
รองรับนะครับ
ด้านในแอร์เย็นฉ่ำนะคะมีน้ำดื่มนะคะ
นี่
มี snack บริการนะคะเรียนเชิญด้านในได้เลย
นี่นะครับเดี๋ยวดูนะครับนี่โอ้ยคนเยอะมากนะครับสำหรับงานนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่า
เดี๋ยววางร่มไว้ที่นี่ได้เลยนะคะ
นี่เขามีกิจกรรมให้เรา ได้ดู อันนี้ก็มาจากบุรีรัมย์จากสุรินทร์แล้วก็จากภาคกลางนี่มาอีกเยอะ เราก็จะเข้าไปนะครับดูนะครับเดี๋ยวเขาจะสาธิตอะไรอีกหลายอย่างนะครับวันนี้ ได้ความรู้เยอะแน่นอนครับสำหรับมาฟาร์มของคูโบต้าฟาร์ม นะครับรอบนี้ผมก็ได้มา2 รอบแล้ว บรรยากาศนะครับกว้างขวางนะครับสำหรับพื้นที่นะครับมีการปลูกอ้อยปลูกมันนะครับ นี่ให้เราได้เรียนรู้นะครับเอาไปปรับเปลี่ยนหรือว่า นี่สามารถที่จะ ไปประยุกต์กับหน้างานจริงของเราได้เอาวันนี้ก็ฝากด้วยนะครับ นี่คูโบต้า สวัสดีครับผม